แต่ทำกันบ้านมาดีวันพรุ่งนี้เรามี
ก็บอกแล้วว่าเขาทำกันบ้านให้ทุกคน
ทุกคนพอพูดอย่างนั้นมาหลังจากนั้นทำกันบ้านทุกวันเลยครับ
โหสาบานไหม
อะไรหรอห้องบ้านอะไร
สาบานไหม
ทำฮะทำกันบ้านอะไรคะ
สาบานสาบาน
ทำบ้านเรื่องอะไร
สาบาน
ก็ทำกันบ้านจริงๆอะไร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 พูดอะไร
สาบานฟ้าผ่าตายแน่นอนหน้าฝนด้วย
ทำการบ้านจริงๆซิทอัพ
ทำการบ้านให้ตัวเอง
ไม่แล้วการซิทอัพแบบพีพีอ่ะมันมันได้จริงๆป่ะ
ได้จริงมันได้ท้องข้างบน
อ๋อ
จริง
ตอนหนูเห็นซิทอัพหนูแบบมันได้อะไรวะเคยเห็นเราเคยเห็นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่พี่แค่นั้น
มันได้ ไม่เขาไม่ทำอย่างนั้นกัน
ไม่เขาไม่ทำถึงสุดเขาทำแล้วก็
อ๋อเหรอ
ใช่เขาทำแค่สี่สิบห้าองศา
แค่เก่งตรงเนี้ย ถ้าเกิดจะอุ้ยใส่เสื้อนะแต่ทำไม่ได้แม่
เฮ้ย กินช่วงเวลาไหนดีคะพี่บุ๋มเอลซ่า
กินตอนกินข้าวช่วงกินข้าวหลังกินคือกินได้ทุกช่วงเวลาจริงๆแล้วอะเธอกินเข้าไปแล้วเธอรู้สึกว่าเออซื้อเก็บไว้ที่บ้านก่อน
เรามากินอาหารเจกันเถอะมา
ซื้อเก็บไว้ก่อนนอยอะพอพอจริงๆพี่
ไม่จริงทุกคน
เอาจริงๆเรื่องมีลูกอะเอาเลิกสะดวกไม่ได้หรอ
ได้สิคะ
คือเลิกคิดเรื่องเลิกงามยามดีได้ไหมลองเอาเลิกสะดวกดูไหม
ได้อ่อนหวานเร็ว
ใช่ไหมคิว
อ่อนหวานมาอยาก
ได้จริงหรือเปล่า
ได้สิอ่อนหวานเลย
คือตกลงต้องหาไหมผา
ไม่เป็นไรดูเอาจากสมุดก็ได้
ถ้าไม่
เออจริงๆพี่พีถ้ามันลำบากอะเราเราเลือกเอาคนสะดวกถ้าเกิดรอดวงแล้วแต่หนูสภาพไม่ไหวแล้วตอนนั้นทำไงอะ
ถ้าไม่ท้อง
ยิ้มก่อน <laughs>
อ่ะทุกคนใครยังไม่ชำระเงินชำระได้เลยนะ
ทุกคนถ้า
รสชาติอร่อย